สวัสดีครับอยู่กับผม Airwavy นะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนการทำภาพ background แบบรูปร่างสามเหลี่ยมสลับไปสลับมานะครับแบบนี้แบบตามปกคลิปเลยนะครับนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นไงจริงๆก็โผล่มาในปกคลิปเลยนะถูกปะนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับช่อง Airwavy Official ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับ 1,400 sub นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทำการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับคุณอยากให้รูปสามเหลี่ยมนะครับที่มันสลับสลับกันเนี่ยนะอยากให้มันเป็นสีอะไรล่ะนะครับก็กำหนดสีได้ครับ ผมจะให้เป็นสีคล้ำๆประมาณนี้หน่อยนะครับนะครับปุ๊บแล้วก็ทำการสร้างครับให้ใหญ่ๆหน่อยนะให้ใหญ่เกินหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็กำหนดเลยนะครับว่าด้านซ้ายนะครับหรือใครจะไว้ด้านขวาก็ได้นะนะให้สี ว่างๆไว้ด้านขวานะครับหรือว่าพื้นที่ว่างเป็นด้านซ้ายก็ได้นะครับผมจะเอาพื้นที่ว่างด้านซ้ายแล้วกันนะครับให้ห่างนะครับเอาตามใจชอบเลยนะครับห่างประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับจากนั้นกด Ctrl T นะ Windows แล้วก็ Command T เนี่ย Mac จะเป็นแบบนี้แล้วก็สังเกตนะครับชี้เมาส์ไปประมาณตรงนี้นะครับก็จะเห็นรูปแบบนี้นะครับก็คือเป็นการ rotate หรือว่าหมุนภาพนั่นเองนะครับให้มันมุมตรงนี้ครับแล้วก็หมุน เลยครับเอาสักเท่าไหร่ล่ะประมาณนี้แล้วกันก็จับเขาให้ได้ครับสังเกตว่าจะมีรูนี้ขยายใหญ่ยืดเข้าไปครับปึ๊บแล้วก็จับเข้ามานะครับให้มันพอดีพอดีนะครับนะแต่ว่าผมว่ามันชันไปหน่อย เอาสักประมาณตรงนี้นะครับโอเคนะครับจากนั้นก็ใช้ Pen Tool ครับนะครับ Pen Tool ก็เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ทำรูปร่างต่างๆนะครับแล้วก็เลือกเป็น Shape นะครับซึ่งผมยังไม่เคยสอนใช้ Pen Tool นะครับเราจะมาสาธิตคร่าวๆกันก่อนแล้วกันปุ๊บจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น 1 จุดนะครับสังเกตว่าจะไม่มีอะไรถูกต้องไหมครับถ้าสมมุติคุณอยากสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็กำหนดให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับอาจจะสังเกตว่าอันนี้ถ้าเรากำหนดเป็นสามเหลี่ยมก็เป็นสามเหลี่ยมครับส่วนถ้าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็จะเป็นประมาณนี้ครับอาจจะเบี้ยวเบี้ยวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> นะครับหรือว่าอยากสร้างประมาณแปดเหลี่ยมเลยอ่ะทำไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับซึ่งอยากจะสร้างแปดเหลี่ยมนะครับเราก็ต้องทำการปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็จะเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะขออภัยด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับแปดเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ Pen Tool ง่ายๆคร่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใช้กับตัวนี้กันเลยนะครับโอเคครับเราให้เราขยายซูมหน่อยครับซูมเข้าไปนะครับแล้วก็จุดประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็อยากให้มันสูงอยากให้มันขนาดใหญ่เท่าไหร่ล่ะก็สามารถปรับกันได้นะครับผมจะเอาประมาณตรงนี้แล้วกันจึ๊บนะครับแล้วก็กะดีๆครับว่าจะเอาเท่าไหร่ประมาณนี้นะฮะโอเคสวยงามเลยนะครับกำลังดีนะครับกำลังดีแล้วเราก็เปลี่ยนสีครับว่าข้างในนี้อยากได้สีอะไรนะครับผมจะเอาสีเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้แล้วกันนะครับจะถามว่าอ้าวพี่มันมีอันเดียวเองนี่นะจะทำให้มันเต็มยังไงล่ะนะฮะคงไม่มีใครเอา Pen Tool ไปวางทีละอันหรอกนะกะมือไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำการ Copy ไปเลยครับโดยการกด ALT ใน Windows นะครับแล้วก็ปุ่ม Option ใน Mac ครับลากเข้ามา ให้มันชนขอบ ประมาณนี้ นะครับลากเข้ามาให้ชนขอบประมาณนี้นั่นเองนะครับนะครับทำไปเรื่อยนะครับ time lapse โอเคนะครับ รู้สึกว่าจะเลื่อนๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเถอะนะนะฮะ สวยงามดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับจะสังเกตว่า layer มันเยอะมากเลยนะครับ เราก็ทำการกด Command ค้างไว้ใน Mac นะครับ ส่วน Windows ก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ shape 2 shape 1อะไรก๊อปมาให้หมดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ แล้วก็กดเจ้าตัวโฟลเดอร์นี้เลยคือการกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปเจ้าตัว layer เนี้ยมานะครับ แล้วก็กด Ctrl C ใน Windows นะครับ ส่วน Command T ก็กดใน Mac นั่นเอง ก็วาง ซึ่งจะได้อีกแถวหนึ่งมา เอาอยู่นี่นี่เองนะครับ เอาออกไปครับ ทั้งกรุ๊ป1ทั้งกรุ๊ป2เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อาจจะสังเกตว่าเวลาเราเลื่อนเนี่ยอยากเลื่อนทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยทำไงอ่ะนะ ก็ให้เลือกโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ อันนี้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่ากรุ๊ป1นะครับ แล้วกด Ctrl T ไปครับ นะครับ มันก็จะเลือกเป็นกรุ๊ปให้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ รู้สึกจะไม่พอดีนะ ซูมไปอีกนิดนะครับ เพื่อให้มันพอดีนะครับ จริงมันพอดีแหละผมรู้นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะ โอเคนะครับ แล้วก็ทำอีกหลาย ๆ แถวนะครับ ให้สุดข้างบนเลยนะครับทำแลบ ว้าว พอดีเลยนะครับ โอ้โห โชคดีมากนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้นั่นเองนะครับ <laughs> สำหรับคนขี้เกียจนะครับ ก็ตรงมันจะยากตรงที่เรียงชิดขอบตรงนี้แหละนะ Photoshop มันจะไม่กะให้เองนะครับ เดี๋ยวผมลองสักตัวหนึ่งดินะ เนี่ย ผมอยากเข้ามานี้ปุ๊บ เนี่ย มันไม่ยอมกะให้เองนะครับ เราก็ต้องไกด์มันนะครับ ให้มันพอดีประมาณนี้นะครับ สวยไหมครับ นะครับ เราจะเพิ่มนะครับ รายละเอียดเข้าไปข้างในสักหน่อย สักแบบอ่อนๆ เข้มๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะปรับ background นะครับ ให้มันไล่สีด้วยนะครับ ผมก็ใช้เป็นเจ้าตัว นะครับ rectangle นะครับ double click เข้าไปหรือว่ากด layer ครับนะ แล้วก็ layer style แล้วก็เลือกเอาอันไหนก็ได้นะครับกด blending option เลยกันนะ จากนั้นนะครับกด bevel and emboss นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะนะฮะ มันจะมี texture ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ สังเกตตรงนี้ได้นะนะครับ แล้วให้เราไปติ๊กที่ Gradient Overlay ครับGradient Overlay นะครับ สังเกตว่าจะเป็นเปลี่ยนสีแล้วนะครับ สีนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ส่วนของผมจะเปลี่ยนเป็น blue นี้แล้วกันนะครับ blue สวยนี้ blue นี้สวยดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สวยงามมากขึ้นแล้วถูกไหมครับนะฮะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการเปลี่ยนสีนี้ก็ไปไล่เปลี่ยนกันได้นะครับท่านผู้ชม โอเค สุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับ เราจะมาใส่ข้อความกันตรงนี้กันนะครับตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนสีก็ได้นะ ไอ้ขาวๆเนี่ยนะฮะ เราก็ใช้เจ้าตัว Paint Bucket Tool เลยนะครับ เครื่องมือที่โง่ๆนะครับ ที่เหมือน Paint นั่นเองนะครับ ใส่แปะเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้นะฮะ มันได้หมดนะครับ แต่ว่า ผมว่าถ้ากลืนไปกับนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันดูไม่มันขัดแย้งกันไงไม่รู้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็ได้ครับ ก็โอเคนะครับพอดูได้นะครับ โอเค แล้วเราก็ใส่ข้อความไปเลยนะครับ ว่าจะเอาอะไรนะครับ เปลี่ยนสักเป็นสีน้ำเงินหรือกันสวยดีนะครับ มันตัดดูเฉดตัดดีนะครับสีประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เราก็สามารถพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับนะครับเราอยากได้ข้อความแนวไหนล่ะนะนะครับ อยากได้ฟอนต์อะไรก็เลือกเอาได้ครับ ส่วน font size นะครับก็สัก 48กำลังดีครับนะฮะ48 นะครับ 48 36ถึง48 ผมแนะนำเลยประมาณนี้นะครับนะ โอเค ผมเอา 36 ด้วยกัน พิมพ์ว่าbackground ดีกว่า background ขอตัวอย่างหมดเลยกัน background triangle triangle minimal ได้ไหมโอเค ประมาณนี้แหละนะ โอเค สวยงามดีนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ครับ background ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถ Export ภาพออกไปได้เลยนะครับ อยากจะจัดจำหน่ายหรือว่าเอาไปใช้ในของตัวเองนะสร้างเป็น background ของตัวเอง background จอคอม background โทรศัพท์ของตัวเองก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ